จังหวะนี้มีวายมาหนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยหกสิบบาท ไหลหรือเปล่าครับผม โอ้โหหนึ่งพันแปดร้อยบาทนะครับผม โอ้เจ็ดพันสองร้อยบาท สวยๆคุณผู้ชม โอ้โห เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวย์สองที่มีอัตราชนะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะครับเอาละครับคลิปนี้จะเป็นยังไงจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่าถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับไป มาครับผมทุกคนตอนนี้อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์สองไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเล่นตามสูตร เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนวันนี้ถือว่าแจ่มแมวใช้ได้เลยครับผม เอาเลยครับสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะทุกคนก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ไปครับผมทุกคนดูเกมมาเลยดีกว่าอ๋อทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะทุกคนไปครับผมลุ้นกันเลยดีกว่าทุกคนเล่นตามสูตรมันจะแจ่มหรือเปล่านะครับ โอ้โหเก้าบาทเท่านั้นทุกคน <laughs> ไปลุยกันต่อ สำหรับการดูสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะทุกคนถ้าเกิน เก้าสิบห้านี่ก็คือแบบน่าเล่นมากๆเลยนะครับอ่ะจังหวะนี้ สี่ร้อยสามสิบสอง บาทคูณห้าโอ้โหทุกคนไม่ไหลเฉยเลยน่าเสียดายมากๆเลยนะครับ วันนี้ทุนหกร้อยบาทนะทุกคน ปิดไปที่หกร้อยยี่สิบเอ็ดบาทครับผมเป็นเงินรางวัลก้อนโตสวยๆเลย ตอนนี้ผม bet ที่สามสิบบาทนะครับเดี๋ยวถ้าเราได้กำไรมากกว่านี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองขยับ bet เพิ่มดูนะครับ ไปลุยกัน โอ้โห น่าเสียดายมากๆทุกคน ไปให้ผมไปเรื่อยๆโอ้มี scatter มาด้วยนะครับเมื่อกี้นี้โอ้โหมาทีละตัวทุกคน สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะครับถ้าเราได้ scatter สามตัวเราจะได้เข้า free spin นะทุกคนแต่วันนี้วายสามตัวมาอีกสองร้อยเจ็ดสิบบาทสวยๆครับผมคูณห้าว่างไงโอ้โหสองร้อยเก้าสิบสองบาทคุณผู้ชมเอาวายหนึ่งตัวโอ้โหน่าเสียดายมากๆเลยครับผมปกติวายถ้าเผื่อเข้าช่องสองนี่คือมีโอกาสได้ไหลต่อยาวๆเลยนะนะครับทุกคนโอ้โห <laughs> อ่ะปีไปที่แปดร้อยสิบเจ็ดบาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตสวยๆได้อยู่ครับผมได้อยู่ แปดร้อยสิบเจ็ดบาทนะทุกคนโอ้โหขยับ bet ไปเลยแล้วกันนะครับผมอ่าแปดสิบบาทหรือว่าร้อยดีเอาร้อยดีกว่านะทุกคนหนึ่งร้อยน่าจะพอดีนะครับไป ห้าสิบบาทครับผมจังหวะนี้ scatter โอ้โหตกลงมาสวยๆเลยคุณผู้ชมแบบนี้ครับผม scatter สามตัวสิบการหมุนฟรีนะครับผมหรือว่าถ้าเผื่อเป็นภาษาอังกฤษมันจะขึ้นว่าสิบ free spin won นะทุกคนแจ่มแมวมากๆมาลุยกันเลยดีกว่าครับผม โอ้ยได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชมจังหวะนี้สองร้อยเก้าสิบบาท วาย สี่ตัวโอ้โห ห้าพันเจ็ดร้อยหกสิบบาทสวยๆคูณหกมาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบบาท วาย หนึ่งตัวคูณสิบโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม โอ้ยสวยงามสุดๆไปเลยคุณผู้ชมครับผม ได้อยู่นะได้อยู่ อ่ะนี่นะครับผมนี่คือเสน่ห์ของสล็อตมาจงเวงจริงนะทุกคนถ้าเผื่อแบบเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยถึงคูณสิบนี่มีโอกาสได้กำไรสูงมากๆเลยนะครับเงินรางวัล super mega ไปแล้วปิดไปที่ หกพันสองร้อยสามสิบ บาทสวยๆเลยคุณผู้ชมโอ้โหแจ่มแมวมากๆโอ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะทำไปเล่นไปนะครับคุณผู้ชม โอกาสของเราเหลือแปดครั้งนะครับจังหวะนี้มีวายมาหนึ่งตัวคูณสี่มาอีกสองร้อยหกสิบบาท ไหลหรือเปล่าครับผมโอ้โห หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับผมโอ้ เจ็ดพันสองร้อย บาทสวยๆคุณผู้ชมโอ้โห ตอนแรกผมกำลังดูลายอยู่นะว่ามันแบบจะไหลต่อหรือเปล่าแต่ว่าแบบนี้ก็คือสุดยอดมากๆเลยคุณผู้ชมโอ้ยแจ่มจริงๆครับผม เอาเรื่องเกินคุณผู้ชม <laughs> สวยงามมากๆเลยครับผมเงินรางวัลเมกะไปแล้วนะ โอ้ยแจ่มแมวครับผมแจ่มแมว ใครไม่เคยลองเล่นเกมนี้นะครับแนะนำเลยนะครับสำหรับสล็อตมาจองเวย์สองนะเงินรางวัลรวมเป็น เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับในรอบนี้นะคุณผู้ชมเงินรางวัล super mega นะ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโอ้โหได้อยู่เกือบหมื่นนะทุกคน ไปครับผม โอ้โหวายสองตัว หนึ่งพันหกร้อย บาท คูณหกโอ้โห หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม โอกาสของเราเหลือหกครั้งถือว่าโอกาสยังเหลือเยอะพอสมควรเลยนะทุกคน จังหวะนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาท วาย สามตัวมาอีก สองพันเจ็ดร้อยยี่สิบ บาทสวยๆคูณหกว่าไงโอ้โหสามสิบ บาทเท่านั้นคุณผู้ชมคูณสิบโอ้โห น่าเสียดายคุณผู้ชมคูณหกก็เบาเบานะครับผมคูณสิบก็ไม่มาอีกแต่ว่าก็ได้อยู่แหละ <laughs> ได้อยู่ครับผมปีไปที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาทเป็นเงินรางวัลก้อนโตนะทุกคนโอ้โหเอาเรื่องเอาเรื่อง ได้อยู่ครับผมได้อยู่ โอกาสเหลือสี่ครั้งนะครับโอ้โหสองร้อยสี่สิบบาท วาย สามตัวมาอีก สองพัน กับอีกแปดสิบ บาทคูณหกโอ้โหไม่มาคุณผู้ชม โอเคได้อยู่ครับผมค่อยๆเก็บไปนะ ปีไปที่ สองพันสามร้อยยี่สิบ บาทครับผมทุกคน โอ้ยแจ่มแมวสุดๆเลยนะครับ อ่าวันนี้นะทุกคนผมเล่นช่วงเวลานะครับสำหรับช่วงเวลานะคุณผู้ชมที่แบบสำหรับคุณผู้ชมที่อยากรู้ว่าปกตินะผมชอบเล่นเวลาไหนนะครับบอกเลยว่าต้องเป็นช่วงเย็นๆหน่อยนะทุกคนประมาณสามโมงสี่โมงก็ยังพอเล่นได้นะครับอย่างเช่นวันนี้นะครับผมเล่นประมาณบ่ายสามโมงกับอีกสี่สิบนาทีนะครับอ่ะการหมุนฟรีครั้งสุดท้ายโอ้โหน่าเสียดายสุดๆไปเลยคุณผู้ชมแต่ว่าเงินรางวัลรวมของเราถือว่าโคตรสุดครับผม สองหมื่นส องพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท สวยๆ ได้อยู่ได้อยู่คุณผู้ชม ทุน หกร้อย บาทนะครับสำหรับในวันนี้ปิดไป โอ้โห สองหมื่น กว่าบาทเลยนะทุกคนสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมก็ต้องขอฝากทุกคนนะกดไลค์กดแชร์กด
จริงเหรอ
Subscribe กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับโอเควันนี้
ตามมาตามโมสไล
ผมนะครับก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับโอเคครับผมขอให้ทุกคนโชคดีนะครับผม บอย แอนด์เดอะแก๊ง ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ